สวัสดีครับพบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะครับผมวันนี้ก็พาน้องมุกมาอาบน้ำนะครับผม อาบน้ำสระตามเคยนะครับผม นี่ดูดู จะไปอ่า ทำลายของเขาหรือเปล่าเนาะน้องมุกเนาะ มุกเอ้ยถอย ถอยมุกถอยอุ้ยตก หายแล้วครับผม เออทำไมดันมาทางนี้เลย อย่าไปพังของเขาเด้อมุกเด้อ มุกมุกจ๋าถอยถอย ถอย ถอยเลยถอย ถอยมุกถอยถอย ไอ้ มุกอย่าไปเล่นของเขาโซลาร์เซลล์นะครับผม ตามดูดน้ำถอยมุก เน่ เน่ ถอยมุกเอ้ย มุกถอย ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมที่เสียงดังไปนิดนึงนะครับผม ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ว่า พูดค่อยๆน้องมุกไม่ฟังนะครับผม อู้ ถอยมุกถอย มุกจ๋าอู้ถอยเด้อ ถอย มุกจ๋าถอยเลยถอย ถอยละถอยมุดลง อืม นี่นะครับผม ผ่อนคลายคลายเครียดคลาย นี่นะครับผม พาน้องมุกมาผ่อนคลายนะครับผม กับบรรยากาศยามเย็นนะครับผมอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับผมพาน้องช้างมาแช่น้ำเย็นๆนะครับผม อู้ นี่นะครับผมดูดำผุดดำว่ายเลยนะครับผม ดำผุดดำว่ายเลยดูดูดู ดูความสุขความสนุกของน้องมุกนะครับผม เดี๋ยวขึ้นมาแล้วก็จะวิ่งไปหาผู้ชายนะเอออ่าวิ่งไปหาผู้บ่าวนะครับผม ผู้บ่าวสินนะครับผม ทีนี้ก็จะพ่อควานก็จะเรียกไม่อยู่แล้วนะครับผมจะ อ่าจะพูดไม่ฟังแล้ว อ่าแอะแอะแอะมุก ถอยหลังไปเตะนะครับถอยหลังไม่ใช่ถอยหลังธรรมดานะครับถอยหลังจะไปแต่ เอาขาหลังไปเตะ ของเขานะครับผม นี่ ถอยมุกถอย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนคนเก่งถอยถอยถอย ถอย ถอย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 โอ้โหไม่ไม่ไม่เอาไม่ไม่พูดไม่ฟังแล้วนะครับผม มาใช่ไหม รู้นะครับผม รู้จากทางไปหาผู้ว่ามานี่มา มา วันก่อนก็เมื่อวันเสาร์นะครับผมพาไปฉีดยากับหมอลงกรนะครับผม ก็ขึ้นไปมาลงเล่นน้ำนะครับผม ขึ้นไปก็เจอกับอ่าหมูป่านะครับผมไล่หมูวิ่งไล่หมูป่าทันทีเลยนะครับผมเห็นหมูป่าวิ่งไล่หมูป่าเลยนะครับผมน้องมุกมา เวียนมาเวียนมวย เวียนมา มาทางนี้เร็ว ทางนู้นเดี๋ยวอ่าช้างอ่าซีโดเขาจะไล่เอานะครับผม ซีโดทันใจ วันนั้น คือ พวกควานกับน้องมุกไปคนละทางเลยครับผมไปคนละทางเลย ไปคนละทิศคนละทางเลย เพราะว่าซีโดทันใจไล่นะครับผมวิ่งมาสุดโซ่เลยนะครับผม มุกเอ้ย มาทางนี้เร็ว เยอะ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 มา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  ย้อนแสงครับผมมา ไอ้ มา เฮ้ หลงทางเลย มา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  ย้อนแสงครับ อันนี้ก็ ศูนย์คชศึกษานะครับผม นู่นครับที่เราตัดใจจะอยู่นู่น เอาเดินข้างล่าง โอ้ เดี๋ยวจะเอา เดี๋ยวพ่อควานก็จะพาพ่อศิลป์เข้าหลักด้วยนะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้เข้าหลัก ไปผูกที่ใหม่นะครับผม วันนี้แปลกนะครับผมน้องมุกไม่วิ่งมานะครับผม ทุกครั้งนี่จะวิ่งไปก่อนเลยนะครับผม วันนี้ไม่ยอมกินตัวกอไผ่ที่นู่น โอ้ มา มามามา มุก โอ้ โอ้ กูไม่สนใจ เยอะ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  โอ้ ไอ้ มุก มุก ได้แต่ถอนหายใจนะครับผม จะไปไหม จะให้ไปหาศิลพ่อศิลไหม ถ้าไม่ไปจะรีบกลับจะพากลับแล้ว มาเฮ้ เฮ้ ทางนู้นก็ ช้างอีกเชือกหนึ่งนะครับผมน้องอาบ แม่บัวทองนะครับผม แม่บัวทอง ก็ปลูกลามกินหญ้านะครับผม บางไม่วันนี้ไม่ได้เข้าบ้านนะครับผม มุกมานี่เร็ว เน่เน่เน่ มุกมาไหนไอ้ มุก มุก มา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  เน่ มุก มุกเอ้ย มุกจ๋า เยอะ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  มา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  มุกมา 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 เฉยเมยนะเฉย เอาเลย เรียกกินคอแตกคอแห้งนะครับผมก็ไม่มาเฉย ดูครับผมดูทำครับผม มุก นี่ครับผมมุกจ๋าเยอะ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  มุก มุกนี่ดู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 ทำ ดูทำครับ นี่นะครับผม อืม ดูสิ ตกนะตกนะตก สูงนะ หกเยอะเยอะมา มา หกมา อ่าต้อง ต้องมีเสียงหนึ่งเสียงสองมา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  ต้องเดินลงมาก่อน ต้องเดินลงมาด้วย มานี่มานี่นี่นี่ นี่ มา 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 มามา มา มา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  มานี่มา นี่นะครับผมก็จะอยู่ประมาณนี้น้องมุกนะครับผม นี่ถ้าจะ ก็ต้องเสียงดังหน่อยนะครับผมปะเลยปะปะปะมาปะมา เดี๋ยวกินแตงโมเน่านะครับผมแตงโมเสีย นี่นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับผมช่องพังน้องมุก Family นะครับผมไหนมามา มา สวัสดีครับ